คลิปนี้นะคะนี่ค่ะ แอดมินก็ต่อมาได้ แถวนี้แล้วนะคะได้1 2 3แล้วนะคะต่อไปดอกที่4นะคะเรากำลังจะขึ้นไปถึงคอนะคะ กำลังจะถักการ เก็บคอเก็บอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ อันนี้ดอกที่4นะคะ นี่ค่ะอันนี้ตรงขอบอกนะคะอกเรารอบอกเรานะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ต่อดอกที่4อย่างนี้ค่ะ แอดมินก็ทำดอกมาแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จับชิ้นงานมาเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ1 2 1 2 1 2 ไปเรื่อยๆเลยนะคะ2แล้วก็มุมนะคะ นี่มุมแล้วก็1 2เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะเดี๋ยวแอดมินขอถัก ไปจนถึงจุดเริ่มต้นก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมากันนะแค่นี้นะ แป๊บหนึ่งนะคะ มาค่ะมาต่อกันนะคะเดี๋ยวใกล้ถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะจบแถวนะ1 2 1 2นี่ค่ะ3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3พันหัวเข็ม2ครั้ง1 2 3นี่ค่ะ แล้วก็ตัดไหมเลยนะคะ โอเคได้แล้วนะคะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ได้ประมาณนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวแอดมินนะคะนี่ เดี๋ยวนะคะจะมองชัดๆหน่อยเนาะ นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ นี่ตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้แอดมินจะมาทำต่อตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ช่องนี้ เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเอานี้ใส่ อย่างนี้ค่ะ นี่ ช่องนี้นะคะ อีก2ดอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาค่ะ นี่ค่ะ แอดมินทำดอกไว้แล้วนะคะ แล้วก็จับผลงานมา จับชิ้นงานมานะคะ ก็จะได้ 1 2 แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ 1 2 1 2 1 2 ต่อไปเรื่อยๆเลย นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะขออนุญาต ต่อมาจนถึงตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ เราจะถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่3แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็1 2 3ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ตัดไหมเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกเมื่อกี้นะคะ ที่แอดมินต่อนะคะ คือดอกนี้ ดอกนี้นะคะ เดี๋ยวนะ มองไม่ชัด โอเค นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ดอกนี้นะคะ ที่แอดมินต่อเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาต่อดอกนี้นะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวดอกนี้เรามาดูกันนะคะ มาค่ะ มาต่อกันนะคะ อันนี้แขนข้างซ้ายนะคะ ตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 5 5 มุมนะคะ โอเค เราก็จับชิ้นงานมาเลย แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ต่อ 1 2 1 2 เดี๋ยวนะคะ 1 2 1 2 1 2 1 2นี่ค่ะ 1 2 3แล้วก็ นี่ค่ะ 1 2 3 เหมือนเดิมนะคะ เก็บไหมเหมือนเดิม 1 2นี่ค่ะ แล้วก็ 1 2เดี๋ยวเพื่อนๆต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตามมาเรื่อยๆเลยนะคะ 1 2 1 2ตรงมุมนะคะ 1 2 1 2 1 2 1 2แล้วก็มุม เดี๋ยวถึงมุมนะคะ 1 2 3 1 2 3 1 2ก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินทำจนถึงจุดเริ่มต้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอถักไปเรื่อยๆจนถึงจุดเริ่มต้นนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะ 2 เดี๋ยวนี้ก็ 1 2 ก็จะได้แบบนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ มาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ตัดไหมเลย 1 2 3 แล้วก็ ตัดไหมเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ ได้ครบแล้วนะคะ แขนนะคะ เข้าแขนแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะขึ้นบ่าขึ้นคอนะคะ ก็จะถักไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะ ได้ครบ2แถวตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะทำขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงนี้นะ นี่ จะได้ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คอ อันนี้คอมันจะกว้างไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะทำไปตรงนี้อีกดอกหนึ่งตรงนี้นะคะ เนี่ย ปิดตรงนี้กับตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตไปถักดอกไปสัก2ดอกก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันจะเป็นตรงนี้ จะเป็นคอแบบนี้นะคะ มาค่ะคลิปนี้นะคะแอดมินก็จะ อธิบายนะคะว่าแอดมินทำยังไงถึงไหนแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแอดมินต่อแขนได้ขนาดนี้แล้วนะคะแล้วแอดมินจะต่ออีกแถวหนึ่งนะคะเพื่อความยาวนะคะเพิ่มความยาว แล้วก็ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน นี่ค่ะแอดมินจะเอาทั้งหมด1 2 3 3แถวนะคะ แล้ว สำหรับคอนะคะแอดมินก็ทำเสร็จแล้วนะคะถึงตรงนี้แต่ว่ายังไม่ได้เก็บรอบคอนะคะ ก็จะกลาย จะคล้ายๆตัว V แบบนี้นะคะจะเป็นแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ความยาวนะคะเดี๋ยวก็แอดมินก็จะต่อมาเรื่อยๆอีกประมาณ2แถวนะคะ1 2แล้วก็แอดมินก็จะทำตัวเป็นเดรสยาวนะคะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะก็ต่อให้มันตรงกันเลยนะคะมุมตรงกันเลยก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ความยาวของเพื่อนๆก็เอาที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ อันนี้ก็ใต้รักแร้ก็เสร็จแล้ว ทางนี้ก็เสร็จแล้วนะคะก็เพิ่มความยาว ทั้งสองข้างแล้วก็เก็บคอ เดี๋ยวยังไงก็มาดูกันต่อไปนะคะ มาค่ะนะคะแอดมินก็ต่อแขนได้อีกอันหนึ่งแล้วนะคะดอกหนึ่งแล้วนะคะ สำหรับช่วงแขนนะคะแอดมินจะใช้3ดอก3แถวหมายถึง3แถวนะคะ1 2 3นะคะ อันนี้ต่อไปแถวนี้นะ เดี๋ยวก่อน อันนี้ไว้ต่ออันอื่น โอเค เดี๋ยวเราจะต่อแถวที่3นะคะ โอเค ก็จับชิ้นงานมาเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ1 2ค่ะ1 2ก็จะได้แบบนี้นะคะ1 2 1 2 1 2 1 2 3อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เดี๋ยวยังไงแอดมินขอถักมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวนะคะ เก็บไหมพร้อม 1 2 3ดึง อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ดัดพร้อมเลย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เดี๋ยวขอถักจนถึงจุดเริ่มต้นก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็ต่อมาได้แล้วนะคะ 3 แถวนะคะ 1 2 3 นะ เดี๋ยวต่อไปก็แอดมินก็จะ ทำให้เสร็จทั้งสองข้าง แล้วก็จะมาสอนวิธี ทำชายนะคะ ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะ ระบายแขนนะคะ เดี๋ยวแอดมินขอต่อข้างนี้ให้เสร็จก่อนนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต่ออีก2ดอกเสร็จ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ แอดมินทำดอกไปแล้วนะคะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จับชิ้นงานมาเหมือนเดิม นี่ค่ะ 1 2 ข้างนอกจะมีเสียงแทรกหน่อยนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ 1 2 เพราะว่าเด็กๆเรียนหนังสืออยู่ ก็เลย ต้องเสียงดังนิดนึง <laughs> ต้องบังคับกันนิดนึงนะคะ โอเค ก็ได้แบบนี้นะ แล้วก็ 1 2 3 ก็จะเก็บไหมไปพร้อมเลยเหมือนเดิมนะคะ นี่ 1 2 3 เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นไงนะ เดี๋ยวจะต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะ 1 2 แล้วก็เป็นแบบนี้ 1 2 นี่ค่ะ 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2เดี๋ยวแอดมินขอต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาค่ะ แขนซ้ายก็เสร็จไปแล้วอีกดอกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาต่ออีกดอกนี้แล้วก็ จะได้เริ่มขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อดอกสุดท้ายนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จับชิ้นงานพลิก แล้วก็เดินให้ตรงมุมเหมือนเดิมนะคะ นี่ 1 2 ไปเรื่อยๆเลยนะคะ 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 3โหข้างนอกเสียงดังมากเลยนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เสียงแทรกเข้ามานะคะ เสียงดังมากเลยนะคะ 2 แล้วก็ 3 จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้ 1 2 เดี๋ยวแอดมินขอถักไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แขนซ้ายก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป เดี๋ยวแอดมินจะมาสอนวิธีทำชายนะคะ ว่าทำแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ